ต้องบอกว่าจบเกมเนี่ยเวียดนามงงหนักมากนะว่าตัวเองไปทำอะไรผิดพลาดตรงไหนทำไมเกมนี้ถึงแพ้ทีมไทยนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นป้อมไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินไม่ว่าจะเป็น score kill คือเวียดนามนำทุกอย่างนำทั้งเกมนะไม่พอแค่นั้นครับทุกคนนะยังได้God Slayer อีกคือกำลังจะขึ้นบ้านไทยทีมไทยก็ตายแล้วทีมตัวเองเหลือครบ5คนกำลังจะขึ้นไปจบบ้านชิวๆแต่สุดท้ายครับเจอไทยสวนนะทุกคนนะมาดูกันว่าไทยใช้สูตรไหนในการพลิกเกมต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในเกมแจ้งเกิดดีบูมสระบุรีนะต้องบอกเลยว่าเอลสูของดีบูมในเกมนี้ท้ายเกมคือแบบแสบมากครับทุกคนนะคือยิง10โดน9นัดแต่ทุกคนนะแล้วโดนแต่ตัวสำคัญด้วยเดี๋ยวเรารับชมเกมนี้ไปพร้อมกัน
โอ
จูดัส้
ยมาใส่น้องแบงก์ก่อนเลยตรงนี้จูดัสพันนิดได้แล้วยังไงดี
เฮ้ย เอางี้เลย
น้องแบงก์กับทางด้านของ SY พยายามคนละไม้คนละมือ
เฮ้ย
เอาไม่ลงครับ
ได้เลสไปด้วย
โอ้โห
โอ้ไอหมีตัวนี้มันแสบจริงๆครับจูดัส
มาคนเดียวซะด้วยครับจูดาสแล้วดูดีบูมกับเทรด
โอ้เอ้ย
กันอยู่
โอ้ยโดน entrapment ไปฮะดีบูม มาประคองกันไปตรงนี้ตัดคีปตัวเล็กเขาได้มาเหมือนกันนะแต่เหมือนจะมาต่อด้วยนะตรงนี้พี่ชูกลางหลอก
ปาอยู่โอ้โหพี่จูไม่ได้รอเซฟให้นะครับ เราต้องให้เวลาน้องแบงค์ในการฟาร์มหน่อยครับเปิดมาเอฟวีเปิดได้ดีกว่า
มาจากความมั่นใจนะจากการได้การสวนกลับจากเกมที่แล้วนะแหมช่วงต้นเกมนี่เหมือนอารมณ์มันค้างจากเกมที่แล้วหรือเปล่าครับทางเอวี่
ไม่รู้ครับ ออกตัวมาก็ใส่ซะก่อนเลยฮะ
เฮ้ย เปลี่ยนไป ดีบูมยืนคนเดียวตรงนี้ครับ
ไม่โดนครับ
นี่คือถ้าในแรงเนี่ยถ้าผมว่ามันเป็นศึกแห่งการแย่งนกนะพี่เสกแล้วแบบว่าเราได้นกนี่โอกาสชนะนี่มาแล้วนะผมบอก
โอกาสชนะเยอะมากเนี่ย
ในแรงโอ้โหศึกชนนกฮะ แต่ว่าเกมนี้เหมือน SRY จะบิวเป็นสเปียร์รองกินูสมาก่อนหรือเปล่าว่ามาเป็นออนทอลสเปียร์แล้ว
น่าจะเร่ง damage ก่อนครับ ไม่กะ trade อยู่แล้วครับ แล้วน่าจะไม่ trade object ตรงๆแบบ fight นะครับ เล่นคนละฝั่งไปเลยครับ เราไปเอา Dark Slayer ส่วนเขาเอา Abyssal Dragon นะครับ รวบมา 2 แล้วย่ำมาตรงนี้ครับแล้วได้ first blood เลยครับพี่ชู แล้วไหลต่อมาแล้วโอดิโดนเมสสลังสับแล้วหายไปเลยครับ2สกอร์บาเลนเซียวิสวอร์ดขึ้นนำก่อนครับ
สังเวยให้กับมังกรตัวแรกของพวกเขานะเฮฟวี่นะครับ2สกอร์ให้กับบาเลนเซียโอ้จังหวะนี้ต้องชมพิชูครับจากการรวบตึงของเขาโดยบวกกับฟิกเกอร์ฮะ โอ้โหแล้วไปไวครับจังหวะเซอร์ไพรส์เหมือนทางเฮฟวี่ก็เหมือนจะรู้ตัวนะว่าจะโดนเล่นจังหวะรวบรัดแบบนี้นะครับก็พยายามจะถอยแล้วแหละแต่ว่าโอ้โหฝั่งทางบาเลนเซียเนี่ยมากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับปิด damage ลงไปได้ครับใน fight แรกของพวกเขา
พวกเขาเองก็หมายมั่นปั้นมือจริงๆครับที่จะ ตามมาให้ได้ในเกมนี้ครับ
ไปต่อครับตรงนี้ครับตอดไปก่อนนะต้องเก็บ health pack หลังป้อมนะครับตรงเทรียส วิ่งไป กลางต่อโอ้โหแล้วโปก้าเช็คเจอนะครับฟลอเรนติโนของไทยทียังไม่มาร่วมใน fight นะถ้าบอกว่าจากสังเกตในช่วงตั้งแต่ต้นเกมเริ่มขึ้นมานะครับ ยัง free farm อยู่ทางด้านบนนะเป็น SY นะที่ไม่เลือกที่จะไปจอแจกับเขาว่าตอนนี้จะจอแจแล้วเพราะว่ามีตัวคิวตามมา
มาแล้วลำคีปไปแล้ว SY ว่าอย่างไร QQ รอซ้อนอยู่
ต้องทำ เหมือนจะรู้หรือเปล่าว่าทาริกทีตรงกลาง
เดี๋ยวมาน้องแบงค์เปิดซิเลตโฟกัสมาก่อนตรงนี้
บีบไป ยังรับได้ด้วยสตีเลตโฟกัสนะครับ การรับการชนครับป่าแล้วไปชูมาอีกแล้ว
รวบมาที่โอนิดแล้วใส่มาตรงนี้ก่อนแล้วไอ้มาสวนมา
ยังรับไว้ได้ครับโอนิก โดยความเป็นเทสนะแม่ตัวมันหนานะครับช่วงต้น
The iron defense line has disappeared.
4 นาทีผ่านนะครับเกาะป้อมหายไปแล้วครับตอนนี้พี่ชูมี
แล้ว
flicker
โสดแล้วรวบมาแล้วยกแต่เขากดแข็งยิงป้อมก่อน
ยิงป้อม
ยิงป้อมก่อน เท่าที่ได้ครับ
อีกนิดเดียวนะแม่เกือบจะได้ป้อมแรกนะทางบาเลนเซียนะครับแต่ว่าก็ด้วยความเล่น play safe นะไม่บุบบาบจนเกินไปนะตรงกลาง
แล้วต้องหนีก่อนครับน้องแบงค์เปิดซีเลโฟกัสแล้วหนีแล้วเขาจะไถมาแล้วจะพอหรือเปล่าบอลมันยังโอ้ยแล้วหลบ ulti ก็จริงแต่ว่าโดนอยู่ดีครับ
โอ้โหฟิก โอ้
damage มันมาเยอะขนาดนี้แล้วเฮ้ยตรงกลาง
โอ้ตรงกลาง
แล้วมาด้วยครับฟลอเรนติโน่รวบมาตรงนี้แล้วมูลาดเข้ามาต่อไดเวเทสแลนไปปิดไม่ลงแล้วเขาไหลมาแล้วเสียมูลาดด้วยครับโอ้
จุด โอ้โหว่าเลยครับช็อตนี้ทางเฮฟวี่ครับจากการบุกครั้งเดียวของพวกเขาครับแล้วต่อมาตรงกลางยังไม่ถอยอีกต่างหาก
โอ้เสีย2ป้อมเลยครับ ในจังหวะ ที่ไม่น่าจะเสียครับไหลอยู่ครับแล้วข้างบนด้วยหรือเปล่าครับแบบนี้
เกือบไปครับแต่ว่าไม่น่าจะพลาดหรือเปล่าตรงนี้ครับแล้วเขามาแล้วน่าจะยิงสดนะทางเทรียส ไปไหลยาวเลยครับ3 tower ฮะ ไปแบบยาวๆครับต้องให้อวยกับทาอีกทีนะช็อตเมื่อสักครู่นี้กับฟลอเรนติโนของเขาเนี่ยไปรับหลังป้อมไปไล่ไปรำนะจนจูดาเนี่ยสกายฟอร์เนี่ยยัง reset กลับมาอีกหนึ่งครั้งอ่ะโอ้โหยื้อกับเพื่อนนานมากอะ
คำนวณ damage ไว้ดีเขามาโถมซะเยอะเลยครับ ต้องค่อยๆเล่นนะครับ
ไปยาวแบบนี้
ต้องรอ item แล้วครับ เกมนี้ชิ้นแรกดีบูบเล่นเป็นมุรามาสะด้วยนะครับ
แต่ว่าการเงินก็แค่พันกว่าโกนะถ้าบอกว่าดูเรื่องของการเงินและ item นะครับแต่ว่าเรื่องของการ control map หรือว่าเรื่องของ tower เนี่ยเราโดนไปเยอะแล้วแค่แบบว่าให้แค่6 นาทีนะครับถือว่าเสียหายหนักมากนะบาเลนเซีย
เกมนี้ต้องสมาธิดีๆเลยครับ ถ้าไม่นำเนี่ย เซฟจะเล่นลำบากเหมือนกันครับ ต้องรอ scaling มูลาดเลยครับ ปล่อย tower ด้านนอกอีกหนึ่ง tower แล้วด้านบนแบงก์ก็ไป เล่น tower คืนมาบ้างเหมือนกันครับ
ครับ trade แรกกันไปนะ tower บน tower ล่างฮะ โอนิรออยู่เปิดคอนซิเมนต์มาเจอฮะพิชู
หาอยู่โดดไปแล้วไม่ถึงครับ การเงินเริ่มตามครับ พื้นที่หาเงินมันจะลดลงด้วยนะครับ
แล้วดูพวกเขาครับเฮฟวี่ครับมาต่อด้านล่างพิชู
รวบมาได้โอนิตแต่ไม่รู้จะเล่นยังไง ต้องค่อยๆครับ
ได้ตัวใหญ่ด้วยฮะ
โอ้โหสไนด์ใส่ไม่ทันสแลชแล้วรอเสียบอยู่ครับโอ้โหดีว่าอันนี้เป็นยูเต็ดเกมนะครับนี่โอ้โหเกือบตาย
โอ้โหเนี่ยจังหวะแบบเนี้ย คือการจะเข้าไป
แรงจัด
ตอดแบบว่า Dimension Slash แล้วกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแบบระดับของ Pro Player ที่เขาเล่นกันนะครับ
ใช่ครับแล้วต้องระวังอย่างรูน่าแชมเปี้ยนด้วยนะครับ
โอ้เสียวเลยครับ SY ครับช็อตเมื่อกี้
การเงินน้องแบงค์นี่ตามหลังจูดาสอยู่ครับ
นี่ก็มีทางเรานะทางมาเลเซียนะมีดีบูมนะที่แบบว่าการเงินดูแบบว่าโดดที่สุดในทีมนะครับ
โอ้แล้วเล่นเป็นสายเบิร์สไนท์นะครับจะเอาเฟรทูธนะยังไม่ได้ออกทารอนขึ้นมาด้วยฉะนั้นการจะเดินยิง ตัวของโอนิตนี่คงไม่ใช่นะครับ
เป็น อาจจะอาศัยแบบว่าโป๊กตัวหลังให้โดนนะเอาให้เจ็บนะครับแต่ด้านบนมาแล้วและ SY รอรับอยู่คนเดียว
แล้วอ้าวเขาสกายฟอร์ไปแล้วด้วยจูดาสจากข้างๆโอนิตเบรกเอาไว้ SY พยายามจะเข้าไปเคลียร์น้ำไม่ได้ไปทีนึงเขาฟาด ulti มาน้องแบงค์เจ็บครับต้องถอยแล้วมีตาอีกทีเขารอซ้อนด้วยครับ ทีมกลางก็ไหลมาแล้วครับ
ถือว่าก็ยัง save tower tier 2ด้านบนของตัวเองไว้ได้นะครับแต่ว่าทางนี้เฮฟวี่ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับถอยมา Infinite Slayer แทน โดนเขาปิดแมตช์จัดๆเลยครับเกมนี้ฟอเรนติโนทาริกทีนี่ free farm ตลอดนะครับ อันตรายนะถ้าเขามารวมกรุ๊ปกับเพื่อนในทีม
ใช่ครับ แล้วเขาได้ split สองฝั่งเลยครับ แล้ว SY เองเกมนี้การเงินไม่เยอะด้วยครับ ต้องพึ่ง damage เขาช่วยแล้วครับ ต้องรอเฟอร์ทูธเลยครับ ยิง ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ
สวิปแล้วครับทาริกทีครับขึ้นบนไปอีกแล้วฮะ
โอนิตมาเคลียร์ trap แล้วออกครับปล่อยให้ทาริกทีก็ split ไปเรื่อยๆแล้วอ่ะมาวางใหม่ครับดีบูม หาจังหวะอยู่ครับ
ไปโอนิตหาข้อมูลให้กับเพื่อนในทีม ไปเรื่อยๆตรงนี้ครับเก็บเซนติเนียลหายไป ด้านบนเหมือนจะเจอตัวของทาริกทีนะตัวของน้องแบงค์นะครับโอ้โหแล้วใส่แล้วด้วยครับฟลอเรนติโน้
โอ ยดอกเด้งมานี่น่ากลัวเหลือเกิน โดนกดดัน vision เยอะมากครับเงินตามอยู่ด้วยครับ
แล้วเขาเจ้า tower ล่างแล้วอะตอนนี้
มาเคลือบมาแล้วพยายามลูน่าไปแล้วโดนลูดมาหายไว้ยังออกได้ครับโอนิด แล้วยิงนัดหนึ่งไปใส่จูดาสน้องแบงค์รอ skill อยู่แล้วสวนสีเหลืองแล้วรวบมาสวยมากจังหวะนี้เป็นสแลนปิดไปได้ครับได้โบก้าไล่ต่อมาจูดาสตายด้วยครับเอาไปล่ะ5
เฮ้ยตัวสอง
เสีย 2ครับตรงนี้
โอ้โหสวยจัดๆครับจากการที่ไปตอดใส่โอนิดได้ก่อนนะทำให้ตัวของเฮฟวี่เนี่ยไม่มี frontline ในการยืนค้ำฮะ
แล้วโดดมารวบกลางตรงนี้เอาคีปมาพยายามที่จะหาเล่นครับแล้วปาดอกจะเคลียร์
ยกโดน
มารอรวบอยู่แล้วทาริกชีมาลึกขนาดนี้ยิงไปฟาดกิงกอรี่มาดาไหนไปได้ทาริกชีด้วยเดี๋ยวพิจารณามาออกไปได้แล้วน้องแบงค์ค้ำอยู่พิชูตามมารวบให้แต่ไม่มีคีปครับ
เอาละครับหมัดสวนนะครับจากทางของบาเลนเซียเซฟสปอร์ตครับตอนนี้ครับจาก ไฟตรงด้านล่างนะที่บอกว่าเอาไปใส่ได้ก่อนนะครับต้องชมพิชูด้วยนะแหมไปรวบถูกตัวนะครับทำให้ทางเฮฟวี่ก็เหมือนจะฝืนๆเล่นเหมือนกันนะทางจูดาร์ที่บอกว่าเข้าไปสกายฟอร์ใส่น้องแบงค์นะครับแต่นั่นมันเป็นทาร่าครับมัน burst ชุดเดียวไม่ลงอะ
ต้องเล่นให้ละเอียดนะครับ กลับมาการเงินนำครับสกอร์นำแต่ map control ยังเสียเปรียบอยู่นะครับ
มาได้หายใจทั่วปอดกันบ้างนะทางของวีเซฟนะ
พิชูถ้าได้เฟรทูธก็น่าจะดีขึ้นนะครับโอ้ยดีบูมซูมแม่นๆ
ต้อง ยิงให้โดนตัวแบบนี้แหละอย่าไปยิงโดนโอดิตนะเดบม
รวบไม่โดนนิดเดียวครับแล้ว เขาตอดโลเรามาก่อน
อุ้ย
ต้องออกมาแล้วจะต่อตัวแต่ดีว่าทางด้านคิวคิวก็ยังเบรกไว้ได้ครับไอเบอร์โยนทิ้งมา
ทาริก แต่ไปอย่างเดียวเลยนะทาริกทีเนี่ย
เอสวายสับถักๆไปก่อนแล้วเขาเปิดมังกรครับเราเห็นหรือเปล่า เขาจะเอามังกรเราจะเอายังไงไม่เห็นนะไม่ได้ contest ครับ แล้วปาดมารวบได้ไหม snipe ไปเวียต้องออกไปก่อน
โดนเทรียส2เม็ดนะเดบูม
แล้วเฮ้ยเขาไล่จ้วงน้องแบงค์มารวบจังหวะนี้
มาแล้ว
snipe ฝาก
แม่นนะดีบูมตอนนี้ เรียกว่ายิงยังไงก็เข้าตัวบางๆเนี่ยฮะ แต่ว่าเขาได้โฮลี่ไรดากอนไปนะตัวเอฟวีครับ เราจะหาจังหวะเอาอินฟินิตได้ไหม ตอนนี้โซนขึ้นมาสูงปักเซนติเนียไว้ก่อน
เฮ้ยเราต้องระวังครับแล้วเขาไถตรงหน้าฟาดมาต้องออกแล้วน้องแบงค์จะเข้ามาบังได้หรือเปล่าบังมาแล้วแต่เจ็บมากเจ็บมากๆครับแล้ว
น้องแบงค์
snipe ฝากไปที่เทรียส
แรงกันไปเหมือนกัน
โอดิตมาเอ้ยสกายฟอร์ต่อแล้วจะซ้อนจังหวะ2ได้ไหมรวบเบรกแต่น้องแบงค์ต้องออกแล้วครับตรงนี้
อุทาลิก
ออกได้หรือเปล่าแล้วออกไม่ได้ครับเพราะมันเป็นฟลอเรนติโน่ครับตามมารวบจังหวะ 2ดีบูมยังยิงอยู่รวบมาแล้วแต่ไม่มี
อุลสาม
damage หลังสักเท่าไหร่พยายามที่จะเดินมาเล่นอยู่
สไน
snipe ไปอีกทีแล้วรวบมาได้หรือเปล่าพี่ชูตามมาจังหวะนี้
เอสเอาไว้
เอสโอโดนเบรกครับไม่ได้ขาไม่ได้เอาตีครับ
โอ้ยแค่ stack เดียวเท่านั้นครับ SRY เมื่อสักครู่นี้ฮะโอ้โหแต่ว่าไปเจออภิมหาซีซีจากโอนิดนะ
โอ้โห จังหวะดีเหลือเกินครับถ้าได้สับเมื่อกี้เนี่ยเป็นอีกแบบเลยนะครับ
ใช่ฮะ โอ้พี่ชูรวบ3อ่ะพี่เสก
รวบแล้วแต่ว่า damage หลังมันยังไม่มาครับ
โกงความตายโกงไฟไปครับเฮฟวี่ฮะ
จะได้คุมพื้นที่อีกครั้งหนึ่งครับด้วยตัวของ Infinite ครับ ต้องใจเนี่ยครับเมื่อกี้น้องแบงค์ไม่มีซิเลโฟกัสแล้วด้วยนะครับที่เล่นซ้ำต่อจังหวะ2นะครับ ไม่ได้ถอยออกมา
ครับ บีบกันต่อไป ไล่โซนบีมาตัวของดีบูมก็ถือว่าแม่นมากนะในไฟเมื่อสักครู่นี้นะคือยิงโดนตลอดไม่ได้ไปว่าช็อตไหน skill พลาดเลยแต่ว่าก็ยังปิดไม่ลงนะครับแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับช็อตนี้
เขาต่อโลเราง่ายกว่านะครับ
flicker จากพิชูยังไม่ reset ด้วยครับอาจจะยังไม่มีจังหวะเล่นแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือว่าเล่นเร็วใส่พวกเขานะครับ
จังหวะที่สุดเมื่อกี้นี่แหละครับ ทำไม่สำเร็จครับ
ส่งด้านบนด้วยจุด
เขาเอาโอนิดมายืนสูงรับโป๊กอย่างเดียวเลยนะ พยายามที่จะคุม map ใส่เราเพื่อจะรอ God Slayer นะครับ
และโอนิดมี Rock Shield ด้วยฮะ
เอาลงยากนะจริง ชุดเดียวไม่น่าล้มนะครับ
เราขึ้นไปเคลียร์วนกัน5คนเลยนะ ต้องรีบกระจายคนออกมาให้ไวนะเพราะว่ามีเววันการ์ดเข้า3ทางนะ ต่อเรื่อยๆครับโบกา
โอ้ยเขาคุมดีซะด้วยครับน่าจะเลาะ tower ด้านนอกหมดด้วยนะแบบนี้
น้องแบงค์ เฮ้ยเทียด
น้องแบงค์พยายามที่จะมาต่อที่เทียนแล้วรวบมาแต่ยังมี
รวบ
flicker แล้วแบงค์ว่าไงต้องถอยดีกว่าครับไม่เสี่ยงแล้วเล่นต่อสั้นๆยังยืนอยู่แต่ด้านบนเขาฟรีไปแล้ว
เฮ้ยแบงค์
โอ้ยแล้วมี Vanguard ด้วยครับเอาจูดาร์เคาะบ้านครับ
โอ้โห
โอ้ย tower tier 3ไปแล้วมาไม่ทันครับโอ้พี่จูจะรวบแล้วยังไงอะครับไม่มี
คน พี่ชู
damage ข้างหลังครับ
ได้บอมฟรีเลยครับเฮฟวี่ play นี้ฮะโอ้โหจากการดึงความสนใจด้านล่างของตัวของเทรียสเนี่ยครับแล้วพยายามที่จะกลองมาคือรวบโดนเทรียสด้วยนะแต่ว่ามีคินซิ่งนะบวกกับ flicker ของเพื่อนนะครับช่วยเอาไว้ฮะ โอ้โหแล้วปิดเขาไม่ได้ฮะ คอนซิลเมนต์หายตัวไปพิชู ป้อมกลางเราก็ยังเอาไม่ได้นะของเฮฟวี่ฮะ
การที่ไม่ได้การจาก play นั้นก็ลำบากนะครับ
ก่อนเกิดแล้วด้วย
กดดันเหลือเกินครับ15 ทีของเกม แล้วแบบนี้โอ้โดนคุม map เขาจะเปิดหรือเปล่าครับ
ข้าจะเข้าไปปิดตัว
โอ้แล้วมูลาดออกข้างล่างแล้วด้วยครับ
อ๋อเคลียร์ไว้ขวานะตัว SY นะครับแต่ว่าทางฟลอริโนเขาเคลียร์รอไปแล้วด้วยครับทาริทีครับแบบนี้เราจะต้องส่งคนไปเคลียร์ด้านล่างก่อนนะครับ หรือว่าเทรียสในตอนนี้ก็ยังมีมาร์ออฟฟอนนะ
แล้วเขาเปิดครับแล้วพี่ชูมาแต่ SY ยังไม่อยู่นะ แล้วน้องแบงค์บังคับดึงอยู่แล้วเทียสยังยิงอยู่แล้วน้องแบงค์โดดใส่เทียส
โอ้โหด้านหลังเราโดนตอด
snipe มาแล้วโอดิตเบรกแล้วเอาโบก้าได้ดีบูมไปเลยแล้วน้องแบงค์ติดอยู่ข้างในจะได้หรือเปล่าพยายามที่จะไล่อยู่ตรงนี้น้องแบงค์ยังเยอะอยู่แล้วเขาลำใส่แล้วน้องแบงค์ได้เทียสครับแต่ว่าน้องแบงค์ก็ต้องแลกชีวิตไปด้วยเสียกันตรงนี้ครับ
หลัง
2-2 กันไป
โอ้โหด้านหลังครับดีบูมฮะตัวของโบก้านี่แสบจัดครับ Eye of Member 2 ดอกจอดเลยฮะ
โอ้โหแรงมากครับดีบูมไม่มีทรอยครับถ้าโดน2ดอกจอดครับ
โอ้โห หายไปก่อนนะเบรเนียบและก็อตสเลเยอร์ฮะโอ้โหฝั่งเฮเว่ไปชูรวบ
แล้วแหมมันไม่ล้มแล้วพยายามจะเข้าไปต่อแล้วจะแย่งได้หรือเปล่า
แรงนะ
SY มาหน่อยด้านซ้ายไปถึงไหมไปอยู่แล้ว
เอสวาย
SY ความหวังไม่ได้ครับแล้วเป็นทางด้านจูดัสได้เขาโถมมาพี่ชูต้องออกแล้วเหลือคิวๆอยู่กดแข็งโอ้ยแล้วแบบนี้ตายเลยครับโอ้ย
จูดัส แล้วเขาได้ก๊อตด้วยครับทุกคนนะ45วิไม่มีคิวคิวครับ
ลำบากเลยครับ โอ้โหพยายามที่จะให้สัญญาณกันแล้วครับแต่ว่า โบก้าโฟกัสดีครับ ถ้าเราไม่เสียดีบูมพอไหวนะแต่เสียด้วยก็เลยแลก 2-2 ครับแต่เขาได้ก๊อตนี่แหละฮะปัญหาเลยครับ
โอ้แล้วปล่อยกลางด้วยฮะ เดินไวครับกอสเลเยอร์เลนกลาง
ถ้าดีบูมโชว์ตัวหรือเห็นวิถีกระสุนเนี่ยอาร์เบอร์โยนไป2ทีนี่มันเจ็บมากจริงแล้วพยายามที่จะมาใส่น้องแบงค์ยิงก่อนต้องยิงก่อนอีกแล้วโลเลือดเราครับต้องหลบโอ้โหแรงมากครับ
โอ้โหดูโอ้โหดูได้แชมเปี้ยน
สกายฟอร์มาตัดเอารวบจังหวะนี้แล้วมูหลาเข้าข้างมา
อ่ะพอ
โอ้แล้วเลือดเขายังอยู่เยอะมาก ดีบูมซูไป
4 วิคิวคิวเกิด
น้องแบงค์ไปค้ำอยู่ต้องการให้ได้ครับตรงนี้น้องแบงค์โดดเข้าไปไล่พื้นที่แล้วให้ดีบูมยิงทางนั้นก๊อตดาวิชสาสับอีกทีหนึ่งเราพยายามเคลียร์ก๊อตแต่เสีย
ล็อกชิว
SY ไปแล้วครับแล้วพยายามจะเคลียร์ก๊อตแล้วเขาเข้ามาสกายฟอร์แล้วเราได้ก่อนเกิดแล้วเคลียร์ก๊อตได้ยังอยู่โอนิใต้ดีบูมยิงล้มไปแล้วขึ้นมาเล่นข้างหน้าแต่ว่าจูดันออกแล้วพี่ชูจะรวบจังหวะนี้ดีบูมยังอยู่ที่สังเกตลงไปยิงอยู่ยังยิงได้ไหมไม่ได้ครับจังหวะนี้แต่ว่ากันได้ครับ
โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะตอนนี้ครับทางบาเลนเซียเสีย tower tier ที่3ตรงกลางไปแต่ว่ายังเอาชีวิตตัวเองรอดกลับมาและยังยื้อเกมต่อไปได้ครับทุกคนนะ
ยังเหนียวไปก่อนอีกเพลย์หนึ่งครับ
โอ้โหทางเฮวี่นี่ฉุดกระชากพยายามแล้วนะมาแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวเราดูนะทางน้องแบงค์เนี่ยเข้าไปล้วงใส่เทรียสก่อนเลยนะพร้อมกับร็อกชิลด้วย SY ปักมาทางด้านซ้ายครับแต่ว่าเทรียสเนี่ย flicker ออกทางด้านซ้ายทำให้มันผิดเป้าไปครับแล้วมันโดนหยุดชะงักจูดัส พยายามจะเข้าไป burst ทางด้านหลังอาเสียก็เกิดมาตรงนี้บับเขาให้แต่ว่าทางเราครับนี่ครับปิชูครับรวบใส่รวบตึงครับฝั่งเขาเสียแข็งนะ ทาริกก็พยายามที่จะเข้ามาร่ายรำนะแต่ว่าเหมือนเราจะจ่ายคนกันดีมากไม่มีใครตายนะครับนอกจากน้องแบงค์คนเดียว
แบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีครับคือแบงค์ก็ต้องไปไล่ position เพื่อไม่ให้เขาโถมมาตีบ้านแล้วให้เพื่อนเคลียร์ก๊อตครับ เอาได้กลางคืนก่อนเอา map กลับมาก่อน
โอ้
ยังพอมีโอกาสครับ
เลยว่า
เสีย2ทางครับ
น้องแบงค์นี่พระเอกเลยนะช็อตเมื่อสักครู่นี้ฮะ
โอ้ บาเลนเซียครับ เจ้าพ่อเกมรับเหลือเกิน
ก็คือบอกว่าชมทั้งสองทีมเลยทางเราเนี่ยก็รับได้ดีดับแบบดีมากๆเลยเพราะว่าเสียแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าทางเฮฟวี่เนี่ยเขาก็จ่ายคนเลือกไม่ได้บอกว่าเข้าแบบว่าชุดเดียวนะครับเราจะเห็นเลยว่าเดี๋ยวฟอเรนติโนเข้าพอฟอเรนไม่ไหวเนี่ยจูดานเนี่ยมาแท็กมือเข้าต่อนะครับ
ครับ ใช่ครับต้องคุม map กลับมาให้ได้ครับ ถ้าโดนกดกลับไปจะลำบากนะครับเพราะว่าคีปเขาตัวโตกว่าครับ แต่ต้อง manage map ไป manage ให้ได้นะครับ เล่นยากครับเงื่อนไข ต้องดูจะมีช็อตเซอร์ไพรส์ได้หรือเปล่าครับ ยังเหนียวอยู่ต้องสู้ยิงเข้าแล้วนะลวกมายิง ไอเบอร์มาเจ็บครับดีบูม
โอ้โหแรง
ตาไหนไล่เทรียสออกไปก่อน แต่โบก้านี่ตัวปัญหาเหมือนกันต้องรวบขาโบก้าสักทีให้ได้ครับ
ถัดขาทิ้งเลยนะครับ
ใช่ครับโยนแรงเหลือเกิน
มาได้โอนิต
แล้วมาโอนิด ปาดทิ้งมา ขอโทแมปพยายามที่จะเอากลับมาให้ได้ครับ
18 วิครับกับ God Slayer ตัวที่ 2 ของเกมนี้นะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับทุกคนนะพี่ชูมี flicker
พาตัวเอง ไปวัดตรงก๊อตให้ได้ครับ
เอาละรอสับเสียงครับตรงนี้ฮะโอ้แล้วเขารีบทำ wave ล่างเหมือนเดิมเลยครับเฮฟวี่
โดนโบก้าครับ
โดยตัวนี้แหละ
แต่วันนี้เขาก็ใจเย็นดีเหลือเกินครับ
เวทไปรอดักนะ
เช็คเจอ
เขาก็ยังมี entrapment นะในการเปิดเช็คเองด้วยนะตัวของเทรียสเนี่ยครับ เจอครับเปิดมา โอ้คนนี้นี่ ไม่โกงไม่เก่งไม่กลัวนะแต่ว่าเราก็เริ่มแรงนะหลังจากที่เห็นเดบูมเนี่ยตอดเข้าไปเนี่ยแบบนี้แหละฮะ
เขาก็เอาโอนิดเนี่ยมารับได้อย่างเดียวเลยครับ ถ้าเอาโอนิดออกก็พอได้เล่นนะอ่ะ โอนิดนี่เกะกะดีจริงๆเลยเทนเนี่ย
เกมนี้เขารับ damage เท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องมารอดูในช่วงจบเกม
หนามากครับ
บิวเป็น สร้อยเลือดด้วยนะโอนิดโอ้โหกะแบบว่ามาเรียแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วฮะ
พยายามเคลียร์ตรงกลางอยู่สองคนต้องระวังนะพี่บูมเดี๋ยวโดนขวาคอนะครับ
มาแล้วครับประคอง4คนตรงนี้ครับหน้า God Slayer ครับเฮฟวี่ครับได้คุมก่อนนะ ทางมาเลเซียน่าจะ รู้ๆนะว่าเขาน่าจะมาอยู่กันแถวๆนี้ครับกรูกันมาเหมือนกัน
เขาทำด้านไกลก่อนด้วยครับแล้วมาปั่นกับน้องแบงค์ลากน้องแบงค์ไม่ได้น้องแบงค์ยังยืนพยายามเกะกะเกะกะอยู่ครับ
โอ้ดีบูมรอบนี้แบบซูมไกลมากครับ
แล้วมาเอสวายสับโป๊กไปก่อนตรงกลางรวบมาแล้วพยายามจะเบิร์ดแล้วได้ก่อนเกิดจังหวะนี้เข้ามาซ้อนจังหวะ2ครับทางด้านของฟอร์เรนโนแต่ปาดอกไม่โดนด้านหลังไปแล้วทางบ้านแบงค์ไปไล่เชียดเชียดไปไหมแล้วได้เชียดเชียดล้มไปแล้วแล้วเราซูมมาตรงนี้อีกทีไม่โดนสับไปอีกทีไม่ตายครับจูดาสไล่ออกไปก่อนครับได้เทรียดออกมา
ฟิก โอ้โหได้เทียบ หาย แบง ได้ ไอหมีนี่มันหนังเหนียวจริงๆเลยนะโอ้โหแต่ว่าตรงกลางครับไปแล้วครับจากการรวบตึงจากพิชูได้ทั้งก่อเกิดได้ทั้งชีวิตของเทรียร์แบล็กก็อดสเลเยอร์ครับทุกคนนะ
พิชูจังหวะรวบครับสวบเทรียสเข้าไปให้ครับ
โอ้โหกลางยางวงมาแต่ไกลรวบไปตรงนี้แล้วได้ตัวสำคัญของทีมเขาด้วย
โอ้โหแล้วตามมาโถมแล้วแบงค์ตามไปได้ไหมจะพลิกกันมาอีกทีรวบสามยกต่อตรงนี้สวยๆแล้วได้มาครับทาลิกทีล้มไปก่อนจูดันพยายามจะเล่นจะกดแข็งลบได้ครับคิวคิวแล้วยกสวนไปแล้วจูดันล้มลงไปจากสกอร์ของดีบูมโอดินครับอยู่เราได้สกอร์เหลือเพียงแค่โบก้าวิ่งหนีกลับบ้านอยู่ฮะ
รวบสาม โบก้านางตัวแสบเธอจะต้องเจอแน่นอนครับตรงนี้ครับมาแล้วครับโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆสำหรับบาเลนเซีย CFC Sport ครับ
เทียนกำลังจะเกิดแต่เราไม่ต้องรีบคนเราเยอะกว่าครับ
มาแล้ว
แล้วโบก้าเอาไปอยู่ตรงนู้นเอาละครับแล้วใครจะเคลียร์บ้านเรารอเข้าไปที่จะเล่นสวบไปที่ตรงนี้เทียบแต่ไม่โดนคิวคิวเสียก่อนเกิดเบอยู่แล้วตีบ้านไว้ดีบูขึ้นมาแล้วยิงบ้านยิงบ้านแล้วทำได้ครับกลับมาตีเสมอ1-1ครับบาเลนเซีย
โดนแน่ เฮ้ย ตีบ้าน เรียบร้อย
CF อีสปอร์ตฮะ
มีเกมที่3ครับสำหรับพวกเขาครับและเขาทำได้จริงๆครับไม่ยอมมอบคะแนนนี้ให้ง่ายๆกับทางของเฮฟวี่ครับบาเลนเซีย CF eSport
เสีย2ทางครับกดดันมากๆลูก